สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการรู้ทันไอทีมาเรียนรู้ทันไอทีกันง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันนะครับในทีวีดิจิทัลช่อง 11 และทางออนไลน์ไลฟ์ MT ภาคกลาง NBT กาญจนบุรีแล้วก็อจุดเกรียงรีวิวนะครับผมมาพบกันทุกวันแน่นอนในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับย้ำที่ผมพยายามพูดกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอย่าลืมที่ผมบอกครับมันคือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาผมเลยเอามาเล่าเอามาส่งต่อครับและสิ่งที่ผมพูดครับผมภูมิใจคือการที่ทำให้คลิปเนี่ยมีคนดูและเข้าใจและแน่นอนในบริบทของผมในหน้าที่ของผมคือราชการผมอยากช่วยคนถึงฝั่งรับราชการให้ดูแลครอบครัวและก็มีความก้าวหน้าได้ทำงานที่ตัวเองชอบ มือถือไหมชอบสื่อสารไหมชอบคอมสายนักประชาสัมพันธ์สายนายช่าง ตอบโจทย์จริงๆครับอย่างที่ผมทำทุกวันนี้เห็นไหมครับผมสนุกผมถึงเพลินกับมันถามว่าทำงานเยอะไหมเยอะครับแต่เพราะผมชอบไงผมก็เลยสนุกแต่ถ้าคุณไม่ชอบผมก็อยากให้คุณหาสิ่งที่คุณชอบและทำให้ได้แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันไปได้สุดท้ายกลายแบบชอบกลายมารัก มันก็ตอบโจทย์ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อครับแต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลมันคือข้อมูลครับมันคือไอทีแหละผมจึงเอาเรื่องราวพวกนี้มาเล่ามารวมมามัดจากที่คุณถามมาอย่าลืมครับเฟซออกเกลียงเป็นเฟซที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็มีอะไรถามมาผมตอบหมดเลยนะครับและยินดีบอกเป็นอย่างยิ่งผมอยากให้เฟซผมเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจตัวอย่างดีๆและของคนอื่นที่ผมรวบรวมมาอยากให้คุณมีเป้าหมายที่ดีงามรับรอง ทุกอย่างจะดีขึ้นจริงๆครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมส่งต่อและอยากทำมาจริงๆนะครับสำหรับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องราชการแต่เราจะรู้ราชการในกรมเราอย่างไรเพราะผมกรมประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับจึงต้องรู้ไทม์ไลน์เวลาว่าจะมีการโยกย้ายอะไรและเป็นแนวทางให้ที่บรรจุราชการแล้วเติบโตขึ้นและพอว่างล่ะเราไงที่ยังไม่บรรจุก็ได้บรรจุไงและพอเราบรรจุแล้วล่ะเราจะกลับบ้านยังไงล่ะเราจะขึ้นยังไงล่ะเราจะเติบโตไหมครับคนเราถ้ามีเป้าหมายไม่มีความฝันมันจะไปต่อไม่ได้ใช่ไหมครับผมอยากให้ภาพรวมกับทุกคนและให้คุณไปถึงนะครับและถ้าคุณชอบงานนี้รับรอง งานนั้นดีงามไปสุดทางจริงๆครับรู้ทันไอทีตอน 67 แล้วนะครับสรุปไทม์ไลน์กรมประชาสัมพันธ์68นะครับผมใส่ปี 68 ไว้เพื่อให้เข้าใจเนอะเผื่อใครเปิดปี 67 66 จะเข้าใจว่าผมทำทุกปีแหละครับผม แฮชแท็กสอบขึ้นครับ แฮชแท็กย้ายแฮชแท็กสอบราชการทำไมล่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ หลักการต้องเข้าใจครับเมื่อเราเข้าใจภาพรวมของสิ่งใดเราจะรู้ข้อมูลและคุณจะไปถึงสิ่งนั้นคือสอบขึ้น ย้ายและสอบบรรจุ จึงต้องเรียงระดับจากด้านบนลงมาครับจาก 41 ลงมาใช่ไหมครับแต่กรมมีคือ 40 นะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังยาวๆนะครับแต่อันนี้คือกรมประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ และช่วงเดือนสิงหากันยานี้จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเพราะสิ้นปีงบประมาณนะครับ ปีนี้ปี 68 ใช่ไหมครับก็จะเป็นที่ราชการเกษียณตำแหน่งเลยว่างเยอะเลยทำไมล่ะเดี๋ยวมาดูกัน จึงจะมีไทม์ไลน์ประมาณนี้ครับผมย้ำครับผมย้ำนะผมไม่ได้พูดถึงข้างบนนะครับแน่นอนถ้าอธิบดีคือ 40 ครับถ้ารองอธิบดี 49 อธิบดี 1 ท่านรองอธิบดี 3 ท่านครับอันนี้ละไว้ที่ความข้างบนนะแต่เนี้ยคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อแรงบันดาลใจส่งแนวทางให้เห็นหลายคนก็จากเด็กๆเล็กๆจาก C1 C2 ครับสุดท้ายก็กลายมาเป็น C9 ได้ C10 ก็ได้ครับจึงต้องเข้าใจภาพรวมนะผมจึงเอาภาพรวม C9 ไล่ลงมาให้ดูกันนะครับผมย้ำครับในอดีตเรียก C9 ทุกวันนี้เรียกอำนวยการสูงนะครับและถ้าเกิดในสายบริหารคือ บริหารต้นก็คือรองอธิบดีบริหารสูงคือท่านอธิบดี1ท่านนะครับไปดูกันครับผม 1 ตอนนี้มีไทม์ไลน์มาแล้ว ประกาศรับสมัครอำนวยการสูง C9 ครับทั่วไปด้านทั่วไปคือว่าง 8 นะครับตอนนี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากจะมีการเกษียณหลายท่านครับเลยจะมีว่างประมาณ8คำนวณไปแล้วนะอ่ะ ด้านการเงินและบัญชีครับที่จริงด้านการเงินบัญชีจะมี ของการเงินบัญชีแล้วก็คลังนะครับอันนี้ว่าง1นะครับอ่ะ สำคัญที่ผมอยากเข้าใจให้เข้าใจเผื่อคนงงนะครับคือตำแหน่งผอ.สำนักนะครับส่วนกลางและผอ.เขตตามเขตต่างๆซึ่งทุกวันนี้เป็นชื่อเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์พื้นที่ที่ 1 ถึงที่ 8 นั่นเองนะครับและตอนนี้ก็มีปจส C9 11 จังหวัดด้วยนะครับและที่ผมย้ำเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนเข้าใจว่าในอนาคต C9 11 จังหวัดจะมากขึ้นครับจึงทำให้ตำแหน่ง C9 อำนวยการสูงจะกลายเป็นตอนนี้มีตำแหน่งรวมคือส่วนกลาง 18 นะครับรวม สำนักงานพื้นที่แล้วนะบวกปจส 11 เท่ากับ 19 ตำแหน่งโอ้เห็นไหม กรมเรามี 3,000 คนครับจะมีโอกาสที่เป็นอำนวยการสูง 30 คนโดยประมาณเห็นไหมก็ประมาณ 3,000 ต่อ 30 แต่ถ้าเกิดกลายเป็น 35 ล่ะเพราะเดี๋ยวปจสจะเพิ่มขึ้นโอกาสที่คุณเป็นอำนวยการสูงก็มากขึ้นเห็นไหม แต่อย่างที่ผมพูดเมื่อข้างบนมากข้างล่างจะโดนหารไปโดนตัดไปนี่แหละครับคือสิ่งนั้นถึงเป็นทุกกรมนะครับผมถึงอยากบอกว่าคนที่อยู่ในกรมมีโอกาสเติบโตคนที่ยังไม่เข้ามาโอกาสยากขึ้นเพราะตำแหน่งจะหายไปจริงๆนั่นแหละครับคือสิ่งที่อยากบอกตอนนี้เนื่องจากระบบราชการยังรับกันอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่ต่อไปการรับจะน้อยลงเรื่อยๆด้วยนโยบายด้วยสิ่งที่โดนตัดอยู่แล้วเห็นไหมครับถ้าคุณไม่รีบล่ะมันจะยากขึ้นจริงๆนะครับผมอยากส่งต่อให้คนอยู่ในองค์กรขึ้นไปให้คนที่เข้ามาใหม่และผมอยากให้คุณกระตุ้นและทำจริงๆไม่งั้นมันจะยากขึ้นจริงๆกพ.ก็ยากขึ้นไหมเห็นไหม ลองเริ่มทำรับรองถึงแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะตัวอย่างดีๆมาเล่าให้ฟังเช่นเดิมนั่นเองนะครับย้ำนะครับผมเมื่อเข้าใจแล้วอำนวยการสูงมีตั้ง29ตำแหน่งให้คุณขึ้นกันแล้วนะครับผมจึงย้ำครับผม เมื่ออำนวยการสูงมีก็ต้องเป็นอำนวยการต้นครับอำนวยการต้นผมให้ยกตัวอย่างให้เป็น C 8.5 นะ ทั่วไปว่าง 18 ครับคือตำแหน่งเลขากรมนิติกรย้ำนะบางคนไม่รู้นะว่าเลขากรมคืออำนวยการต้นนะครับและนิติกรก็อำนวยการต้นนิติกรเกี่ยวกับกฎหมายครับผมไปศึกษาแหละจึงทำให้ว่านิติกรรอบนี้ครับมันจะมีตำแหน่งว่างและก็มีโอกาสที่คุณจะขึ้นแน่นอนเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังและจะได้รู้ว่าอ๋อแล้วเราจะสอบอะไรล่ะนั่นแหละครับหน้าเว็บไซต์มันเกี่ยวเลยเกี่ยวกับอะไรทีวีโทรทัศน์กสทช.ไหมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมีโอกาสยาวๆให้ฟังนะครับ แต่ผมย้ำเนี่ยที่ผมพูดนะครับจึงทำให้รู้ว่าอำนวยการต้นนะครับก็จะมีทั้งหมด รวมปจสประจำจังหวัดอีก65จังหวัดนะครับก็คือจะมี2บวก65เท่ากับ67ตำแหน่งนะครับสมัยก่อนจะมี70กว่าแต่พอเปลี่ยนไปเป็นอำนวยการสูงแล้วไง11มันเหลือแค่67ตำแหน่งเห็นไหมครับเมื่ออต้น น้อยลงอสูงมากขึ้น ดีไหมคนที่อยู่ในระบบดีคนที่ยังไม่อยู่ในระบบล่ะต้องรีบเข้าในระบบนั่นเองนะครับ ย้ำนะครับกฎเกณฑ์ของกพ.บอกไว้แล้วว่าจะมีการขึ้นบัญชีไว้คูณ3จากตำแหน่งที่ว่างครับก็คือแน่นอนถ้าว่าง8ก็คูณ8 3 24 24ตำแหน่งนะครับแต่เอาความเป็นจริงสุดท้ายด้วยจังหวะไหลจังหวะไหลไปสุดท้ายจะเรียกแค่10กว่าคนนะครับจะมีคนที่ไม่ถึงด้วยนั่นเองเห็นไหมไม่ใช่ว่าทุกคนจะถึงฝั่งนะครับหลายคนก็ไม่ถึงฝั่งนะครับผมย้ำตรงนี้แต่ถ้าคุณเตรียมตัวดีล่ะข้อสอบดีล่ะคะแนนดีล่ะโอกาสก็มากขึ้นนะครับ หลักการนะครับย้ำนะครับผมบอกกับพี่ๆผอ.ไว้นะครับก็บัญชีสมัครระหว่าง 7-19 สิงหา 68 ที่ผมมาเล่าเนี่ยผมอยากให้คุณเห็นแนวทางแรงบันดาลใจเพื่อเติบโตนะครับสำหรับพี่ๆผอ.ทุกท่านก็ท่านรู้อยู่แล้วแหละแต่ผมอยากเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ดูว่าอ๋อมันตำแหน่งว่างสิมันเลยทำให้น้องๆสอบบรรจุขึ้นมาเพิ่มได้นั่นเองนะครับ ประกาศผล 1 กันยายน 68 นะครับและย้ำครับปีนี้เป็นปีแรกเลยที่บัญชีจะหมดอายุ 28 กุมภาพันธ์ 69 ไว้ 6 เดือนซึ่งอนาคตจะเปลี่ยนแปลงยังไงต้องเข้าใจเนอะแต่ผมย้ำว่า พี่ๆผอ.หลายคนก็คงได้สอบขึ้นกันไปหลายตำแหน่งแน่นอนนะครับอย่างที่ผมพูดครับ 2 ครับเปิดรับสมัครแบบชพคือ C8 ครับอันนี้ต้องคุยกันให้เข้าใจว่า เป็นแบบขึ้นบัญชีไว้เป็นครั้งแรกครับข้อดีคือพอเราขึ้นบัญชีแล้วครับเราก็มีโอกาสไหลไปแต่ถ้าสมัยก่อนครับคือการสอบแข่งขันพอสอบแข่งขันเสร็จแล้วก็ไม่มีขึ้นบัญชีมันก็เลยจะทำให้ ต้องรอสอบตอนนี้ก็เลยว่างเพราะตอนนี้ผอ.ที่เป็น C8 ว่างอยู่หลายที่เลยแต่เพราะมีบัญชีไงตอนนี้กรมก็เลยมีแนวคิดว่าเป็นทำเป็น บัญชีไว้เลยดีกว่า มันเลยจะให้เข้าใจว่า ตำแหน่งที่รับครับนักประชาสัมพันธ์ชพครับ กรมเรานักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษเยอะที่สุดในสำหรับผอ.นะครับคือตำแหน่งผอ.สทท.ส่วนภูมิภาคผอ.สวท70 กว่าที่ทั่วประเทศนะครับ ยกเว้นสวทเพื่อการเตือนภัยในภาคกลางคือใช่ผอ.แต่อีก3ท่านเป็นแค่ C7 ไม่ถึงเป็นแค่ชำนาญการไม่ถึง C8 นะครับ จะมีเยอะที่สุดเลยครับของกรมแบบ C8 ที่ผมพยายามเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วจะกลับบ้านล่ะหลายคนเป็นผอ.อยากกลับบ้านก็ต้องดูผอ.สวทใช่ไหมครับหรือปจสก็เป็นหน่วยการต้น 2ตำแหน่งนักศึกษามวลชนครับชพมีในส่วนกลางครับและก็เขต 1-6 นะครับเขต 7 เขต 8 ไม่มีครับยังอยู่ในส่วนของส่วนยุทธศาสตร์ส่วนการประชาเชิงพื้นที่นะครับที่จะมี 1-2 คนนะครับแต่หลายคนตอนนี้ ในส่วน เขตส่วนมากจะโดนไปอยู่ที่ปจสที่เป็น C9 เดี๋ยวผมไล่ฟังยาวๆข้างล่างนะครับ มีลงมาย้ำครับแล้วเราสมัครได้ไหมคนที่เป็นผอ.คนที่เตรียมที่เป็นชำนาญการแล้วสอบครบหลักเกณฑ์แล้วสามารถสอบสมัครได้นะครับแต่ย้ำครับผมเขาสมัครได้ทั้ง นักประชาสัมพันธ์และ นักสื่อสารมวลชนเลยเราควรสมัคร2อันเลยใช่ไหมครับมีคนถามผมมีพี่ๆที่จะสอบได้ถามผมผมบอกว่าต้องสมัคร2อันแหละครับพี่เพราะแฟ้มก็คล้ายๆกันแหละครับและถ้าเกิดพี่ขึ้นทั้ง2อันโอกาสถึงไหนพี่ก็เลือกได้ว่าจะไปไม่ไปยังไงนั่นเองนะครับสมัครคือเมื่อวันจันทร์วันพุธที่ผ่านมาเนี่ย13 ถึง 20 สิงหาคม 68 ครับประกาศผลยังไม่กำหนดนะครับแต่บอกบัญชีหมดอายุไปแล้วว่า31 กรกฎาคม 69 ขึ้นไว้1ปีนะครับ ก็จะมีโอกาสขึ้นอย่างที่ผมบอกครับตอนนี้ตำแหน่งว่างมา10เพราะเกษียณครับและจะว่างอีกเป็น10นะครับเพราะชพขึ้นออต้นรวมแล้วจะมีตำแหน่งว่าง30บวกให้ใน สายวิชาการขึ้นกันอย่างมากมายครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นราชการล่ะนักทรัพย์ล่ะมีตำแหน่งครับแต่จะเปิดเฉพาะนะแต่ย้ำถ้าคุณมีผลงานคุณสามารถสอบได้นักประชาสัมพันธ์นักสื่อสารมวลชนตำแหน่งเยอะมากกว่าเยอะมากครับผมนั่นแหละที่ผมอยากส่งต่อนะเมื่อเราอยู่กรมแล้วถ้าเราอยากเติบโตเราอยาก ไปกลับบ้านยังไงการที่เป็นนักประชาสัมพันธ์การเป็นนักสื่อสารมวลชนการพูดการทำมันตอบโจทย์ในการกลับบ้านในการเติบโตจริงๆอยากให้ทุกคนอินและเริ่มทำเดี๋ยวก็ถึงนะครับอย่างที่ผมบอกหลายคนเป็นวิศวกรหลายคนไม่เกี่ยวกับนักสื่อสารเลยแต่เติบโตขึ้นมากมายเพราะ เรามีเป้าหมายไงเรามีความตั้งใจว่ากรมเรานี้กรมประชาสัมพันธ์เนอะก็เตรียมตัวไปและพอโอกาสมาเราคว้าได้เราก็เติบโตได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากกระตุ้นให้กับน้องๆที่บรรจุใหม่หรือเตรียมตัวกันนะฮะเตรียมตัวให้ดี มีคนมีความฝันอยากเป็นปชสยากไหมเห็นไหมผมเคยทำให้ดูแล้วไม่ยากเกินฝันและยิ่งถ้าคุณมีความพร้อมล่ะหลายคน40กว่าไม่ถึง50ก็เป็นปชสแล้วครับจะเติบโตเป็นท่านรองไหมท่านเขตไหมหรือท่านอธิบดีไหม คนเราบอกไม่ได้หรอกจงเชื่อในความพยายามและพยายามทำตัวไปนะครับและทำงานที่เราชอบและ กับงานกรมนั้นบริบทนั้นรับรองคุณเติบโตจริงๆครับผมหลักเกณฑ์ของมันนี่คือสมัครได้ทั้ง2บัญชีครับผ่านเกณฑ์คือ170นะครับไม่ใช่160นะอันนี้คือสอบขึ้นต้อง70ถึงจะขึ้นบัญชีไว้ และขึ้นบัญชีตามคะแนนครับอันนี้ขึ้นบัญชีตามคะแนนนะ3แล้วเรียกเข้าเมืองตามหลักบัญชีครับ4ใครไม่ประสงค์ยกตัวอย่างเช่นผมอยู่เมืองกาญแต่โดนเรียกไปภาคใต้ผมไม่ไปผมก็สามารถสละสิทธิ์ได้แต่คือการสละสิทธิ์คือคุณจบแล้วนะไม่ต่อท้ายแล้วนะคุณต้องเปิดอีหน้าคือปี69ถึงสมัครใหม่นั่นเองนะครับ ย้ำครับมีผู้เกษียณราชการอัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วคือ 68 ท่านนะครับขอบคุณข้อมูลมากมายจากสื่อสารองค์การกรมประชาสัมพันธ์ครับไปดูได้นะครับ ย้ำครับที่ผมพูดนะครับ นายช่างไฟฟ้าอาวุโส C7.5 ครับอันนี้ยังไม่กำหนดนะแต่รอลุ้นเปิดสอบแน่นอนครับผมให้ดูแล้วว่าแน่นอนว่าจะเกษียณ 10 แน่นอนและจะว่าอีกถ้ามีนายช่างอาวุโสสอบขึ้นปจส.ได้ครับลุ้นหลายๆคนเลยและพี่ๆหลายคนก็มีโอกาสและรอบที่แล้วได้5 6 ท่านเรียกไป5ท่าน4ท่านเห็นไหมรอบนี้ถ้าเกิดมีหลายท่านได้สอบและขึ้นไปนายช่างไฟฟ้าอาวุโสอาจจะมีถึง15หรือ18เท่าเดิมไปรอบปีที่แล้ว18คนเลยครับรอบนี้ก็น่าจะ15บวกขึ้นไปลุ้นกับทุกคนเลยนั่นเองนะครับที่ผมพยายามบอกครับอย่าลืมครับนายช่างมีโอกาสมากมายชวนเพื่อนพี่น้องมารับราชการนายช่างไฟฟ้ากันนะครับส่วนแบ่งราชการโครงสร้างกรม2568เนี่ยผมทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะแต่ผมอยากจะบอกเลยครับกรมประชาสัมพันธ์แต่ที่ผมบอกไงครับว่า ในส่วนของสำนักงานต่างๆนะครับเป็น C9 ครับแต่ก็มีบางอันที่อย่างเช่นสำนักงานเลขานุการกรมยังเป็น C8 อยู่นะครับและกรมกฎหมายระเบียบก็เป็น C8 อยู่ครับ การคลังเป็น C9 แล้วกองบริหารทรัพยากรบุคคลเป็น C9 แล้วครับผมจึงพูดไงครับว่า C9 ส่วนกลางก็มีเยอะ C9 ส่วนภูมิภาคที่เป็นแต่ละสำนักงานประชาสัมพันธ์พื้นที่ 1-8 ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผม และก็ C9 11 จังหวัดปจสนะครับ พอลองดูนะถามว่าสอบไหมผมมั่นใจว่าต้องมีสอบแน่นอนสำหรับพี่ๆผอ.นะครับและก็สำคัญที่สุดก็คือน้องๆที่จะสอบราชการใหม่ต้องเข้าใจโครงสร้างนะยังไงสอบอย่างแน่นอนนะครับผมโครงสร้างกรมผมเลยเอามาเปิดให้ดูหลายคนไม่เข้าใจนะผมจึงอยากให้เข้าใจตรงนี้ครับว่าเมื่อคุณเข้าใจและคุณเปิดเป็นมันจะตอบโจทย์ครับผม โครงสร้างกรมที่ผมอยากเล่าให้ฟังก็คือเห็นไหมครับผมพูดไปแล้วในรู้ทันไอทีตอน54นะครับใครลองฟังได้แต่ข้อมูลยังไม่อัปเดตที่สุดนะแต่ผมอยากให้เข้าใจแหละครับว่า กรมเรา เปลี่ยนชื่อไปแล้วเนื้อหลายๆอันแล้วนะครับในสำนัก งานกลายเป็นกองสัดส่วนใหญ่ชื่อนะครับ เมื่อลิงก์เสร็จแล้ว มันจะมีให้โหลดเลยครับ แล้วคุณจะได้ไปดูข้อมูลหมดเลยของโครงสร้างกรมเอาไว้สอบได้แน่นอนนะครับอย่างน้อยมี10ข้อแหละผมว่านะดูให้ได้แล้วเขาจะถามว่าโทรทัศน์มีกี่ที่ล่ะวิทยุมีกี่ที่มีวิทยุ ในส่วนของเว็บไซต์ที่เผยแพร่คือ PRDE ไหม เว็บไซต์กรมคืออะไร เข้าใจนะครับจงเข้าใจจงศึกษาให้เห็นทั้งหมดโอกาสสอบได้มีแน่นอนนั่นเองนะครับมีอันหนึ่งที่อยากคุยมากๆครับคือปจสนะครับผมย้ำนะโครงสร้างของที่อื่นเนี่ยยังไม่กำหนดเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนื่องจากปจสเปลี่ยนจาก C8 เป็น C9 โครงสร้างและแน่นอนที่ผมพยายามพูดครับ ในวิกฤตมีโอกาสตอนนี้ทำไมผมบอกให้นักเลือกสอบนักศึกษามวลชนเพราะนักศึกษามวลชนเยอะขึ้นเพราะเราจะตัดตำแหน่งนายช่างไปเป็นนักศึกษามวลชนตอนนี้26จังหวัดแล้วแหละที่ผมจำได้นะอาจจะผิดบ้างนะ ทำให้ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมถึงย้ำไงเผื่อใครอยากกลับบ้านนะครับปจสอำนวยการต้นคือ C8 นะครับจริงต้องเขียน C8.5 นะ แน่นอนจะมีรองคือนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการปฏิบัติการครับ หลายๆที่ตอนนี้ยังว่างอยู่ใครลุ้นอยากกลับบ้านลองให้ดูให้ดีนะอันนี้พูดสำหรับคนย้ายนะครับ และแน่นอนงานข่าวก็มีนายช่างไฟฟ้าครับชำนาญงานปฏิบัติงาน ในประมาณ50 กว่าจังหวัดเท่านั้นที่เหลือตอนนี้นะครับที่มีนายช่างนะใครอยากสอบการได้นะแต่ถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่กลายเป็น นักสื่อสารมวลชนเลยครับ งานการเงินครับมันจะมีแน่นอนเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานนะครับงานพัสดุเจ้าพนักงานธุรการแต่ตอนนี้ตำแหน่งชื่อเปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวผมเอาตำแหน่งชื่อใหม่มาให้ดูแต่ผมย้ำเห็นไหมที่ผมพยายามเล่าให้ฟังอ่ะปชสมีกี่คนครับ1 2 3 4 5 6 7 7 คนเท่านั้นแต่บางจังหวัดโชคดีครับได้ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ลูกจ้างมาด้วยแต่งานเราเห็นไหมครับทั้งน้ำท่วมเอ่ยทั้งเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาโอ้โหเราทำงานหนักมากครับแต่ผมบอกเลยต่อไปอนาคตมันจะปรับกรอบและจะกลายเป็น เกือบ10 คนจริงไหมจริงครับเพราะนั่นแหละคือความสำคัญของหน่วยงานภูมิภาคเราคือปชสครับผมย้ำครับถ้าใครที่เก่งเรื่องงานเรื่องข่าวนะมันเหนื่อยไหมคงเหนื่อยมากมันเหนื่อยเลยแหละแต่ถ้าคุณชอบนะผมอยากให้ลองมองปชสไว้นะครับแต่ที่ผมเสียดายเสียใจนั่นแหละครับนายช่างไฟฟ้าโดนตัดไปแล้ว มันเลยทำให้ที่ผมอยากบอกให้นายช่างไฟฟ้าไปหลายครั้งไปไม่ได้แล้วตอนนี้เลยเหลือแค่ไม่เท่าไหร่นะครับหลายคนก็พยายามสอบภาคกอการเพื่อสอบเป็นนักสื่อสารแทนนะครับ อย่างที่ผมพยายามพูดนะครับอย่างที่พูดผมไม่เก่งไม่ได้อะไรเลยแต่ผมรู้สึก ภูมิใจที่ช่วยและผมก็เห็นแหละว่าปัญหาคือตอนนี้นายช่างเราน้อยจริงๆครับเขาเลยตัดออกกลายเป็นทำให้ตำแหน่งนายช่างที่ของปชสไม่เหลือแล้วเดี๋ยวต่อไป50กว่าถ้าว่างเมื่อไหร่ก็โดนตัดอีก แต่ที่ผมพูดนะครับแต่ก็เป็นโอกาสให้กับใคร นายช่างที่สอบเปลี่ยนสายได้ไปเป็น นักสื่อสารมวลชนและโอกาสต่อเป็นผู้ช่วยเอ่ยอะไรเอ่ยก็เท่ากันนะครับย้ำผมนะอย่างที่ผมพูดตอนนี้มันประมาณนี้นะครับใน50จังหวัดที่ยังมีนายช่างไฟฟ้า แต่ที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่ใช่13จังหวัดแล้วผมเขียนผิดนะเพราะตอนนี้อัปเดตล่าสุดนั้นมันเมื่อตอนเริ่มต้นครับตอนนี้มันเป็น26จังหวัดแล้วแหละที่ผมจำได้ก็คือตอนนี้คือปชสอำนวยการต้นเป็น C8 ครับกลายเป็นมีนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการปฏิบัติการเหมือนเดิมครับและมีนักสารมวลชนมาแทน นายช่างไฟฟ้าแล้วนะครับที่ผมจำได้จันทบุรีประจวบ อะไรอย่างเยอะเลยแหละสุพรรณนะครับผมตอนนี้ก็เลยมีนักสารมวลชนมาแล้วใครอยากกลับบ้านครับนักสารมวลชนให้คุณกลับบ้านได้หลายที่เลยนะและในอนาคตก็ได้กลับบ้านกันเยอะแหละแต่ในช่างไม่มีแล้วนะ ใครจะเปลี่ยนสายต้องรีบสอบกพได้นะครับ ใครจะสอบขึ้นอาวุโสก็ต้องลุ้นและเอาให้เต็มที่ครับ อย่างที่ผมพูดนะฮะ สำหรับธุรการที่บ้านนะครับมี2ตำแหน่งอยู่แล้วก็คือธุรการ2ที่ของทุกจังหวัดนะบางที่มีที่เดียวด้วยแต่ว่าอยู่ไหมลองดู ย้ำนะครับกรอบที่เขียนไว้บางครั้งอาจโดนตัดหรือเปล่าผมบอกไม่ได้เนอะแต่กรอบจริงๆมันมีประมาณนี้จริงๆครับผม แต่ผมถึงบอกไงถ้าทุกคนช่วยกันโดยเฉพาะนักนายช่างที่ผมพยายามเตือนนะครับอย่าลืมเชิญชวนพี่ชวนน้องมาเพราะอาวุโสเรายังมีอยู่80กว่าคนไงครับและตอนนี้ปจสขึ้นได้ด้วยมันเลยทำให้ นายช่างยังมีโอกาสเติบโตอย่างที่ผมพยายามพูดและพยายามเล่าให้ฟังเนอะเชื่อผมเถอะแต่ถ้าเราไม่ชอบงานล่ะและเราไม่ทำเราไม่ช่วยกันโปรโมทให้รุ่นน้องรุ่นเพื่อนมันดีล่ะตอนนี้ผมสามารถหามา5คนแล้วในรอบที่ทำมา5ปีเนี่ยก็ได้มาเยอะอยู่แต่ก็ยังไม่พอเนอะจึงอยากทุกคนช่วยกันรับรองเราจะไปต่อได้สำหรับนายช่างไฟฟ้าและก็ในส่วนธุรการนะครับธุรการลุ้นให้มีอาวุโสสัก10ที่ก็จะมีโอกาสเติบโตกันอย่างแน่นอนครับ และแน่นอนกรอบของอำนวยการสูงในอนาคตจะเป็นแบบนี้ครับและกรอบเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในโครงสร้างนะก็คือจะเป็น นักวิชาการชำนาญการพิเศษครับตอนนี้ที่เอาตำแหน่งมือเอาตำแหน่งของ เขตใหญ่ๆที่เป็นเขตที่มีตำแหน่งที่เป็นเขาเรียกว่าหัวหน้ากลุ่มของแผน เก่านะมาใช้นะครับก็เลยจะมีอำนวยการสูง11จังหวัดครับอันนี้แน่นอนแล้วขอนแก่นนครราชสีมามหาสารคามยโสธรเชียงใหม่พิษณุโลกสุราษฎร์ธานีสงขลายะลาเขต7ก็มีชลบุรีเขต8คือกาญจนบุรีนะครับอันนี้พูดตามเขตนะ ย้ำครับผม ก็จะมีตำแหน่งนักประชาชนการพิเศษมาและมีนักประชาชนการปฏิบัติการแล้วก็มีอะไรครับ นายช่างไฟฟ้ากลายเป็นนักศึกษามวลชนเห็นไหมกลายเป็นสายวิชาการเยอะเลย สาย ทั่วไปก็จะกลายเป็นแค่เจ้าพนักงานธุรการกับเจ้าพนักงานธุรการ2อันในด้านการเงินและพัสดุนะครับ แต่กรอบไม่ใช่แบบนี้นะกรอบจะเป็นอีกแบบหนึ่งในโครงสร้างใหม่สปสขอนแก่นตัวอย่างครับจะกลายเป็นกลุ่มแผนงานและเครือข่ายการประชาสัมพันธ์นะครับเป็น2กลุ่มนะกลุ่มบริหารจัดการและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเห็นไหมกลุ่มมีโอกาสที่เป็นทั้ง7และ8ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่ากลุ่มแผนงานและเครือข่ายการประชาสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็น8ก่อนอันแรกแต่อนาคตล่ะครับอาจจะมี8 2คนหรือเปล่าในอนาคตปจสสปจสเนี่ยต้องใหญ่ขึ้นแน่นอนตำแหน่งจะมากขึ้นแต่แน่นอนสายวิชาการจะเยอะสายทั่วไปน้อยลงเห็นไหมครับแต่49มีแล้ว อย่างที่ผมพูดนะบริบทเปลี่ยนไปผมไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมมาเสียดายตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าแหละแต่ผมทำอะไรได้ที่ไหนล่ะวิธีการของผมก็คืออยากให้คุณเข้าใจแหละว่ามันไปได้นะนายช่างไฟฟ้าตอนนี้ถ้าเกิดคุณยัง ตัดสินใจเชื่อผมไปได้และคุณชอบ มือถือคอมมันหาเงินได้จริงๆออนไลน์ ผมอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมพูดเนี่ยเชื่อผมเถอะว่าเงินเดือนส่วนหนึ่งแต่ถ้าคุณเก่งอื่นเงินเดือนมากมากกว่าเงินเดือนก็ให้มีให้เห็นเยอะแยะนั่นแหละครับความเชี่ยวชาญในงานที่เราทำและพอเราไปใช้งานกับงานหลวงงานหลวงก็ปัง ชีวิตส่วนตัวชีวิตราชการเราก็ ยั่งยืนอีกนั่นเองนะครับผมเข้าใจโครงสร้างที่ผมพยายามส่งต่อนะลองเปิดดูนะข้อสอบเยอะแน่นอนลองเปิดดูสำหรับคนสอบนะครับ โอเคครับผมจึงกล้าพูดมาเต็มๆว่า ในอนาคตปจสครับตอนนี้ที่จริงล่าสุดเมื่อไม่นานนี้มี24จังหวัดเลยนะที่เพิ่มอัตรากรอบกำลังไปแล้วอาจจะมีโอกาสเพิ่มอีกเป็น10เลยจาก4 91จังหวัดจะกลายเป็น20กว่าเลยนะครับผม นักสื่อสารมวลชนก็ชัดเจนแล้วก็ต้องมาเป็นแทนนายช่างที่ว่างจนถึง 76 จังหวัดเลยนั่นเองครับ ผมจึงอยากบอกเลยครับว่าเมื่อมีนักประชาสัมพันธ์ชพเพิ่มอีกจากส่วนกลางมาด้วยนั่นเอง และในช่างไฟฟ้ามี 26 จังหวัดที่เปลี่ยนไปแล้วครับและอนาคตก็จะเปลี่ยนจนครบ 76 จังหวัดครับแต่ที่ผมส่งกำลังใจก็คือเกาะวุโสธุรการนะครับหวังว่าจาก3อาจจะกลายเป็น 10 เลยหรือเปล่าเดี๋ยวลองลุ้นกันนั่นเองนะครับ จึงอยากให้บอกให้เข้าใจครับสรุปจากข้อมูลการราชการผมจึงพูดได้อย่างเต็มปากว่าที่ผมพูดมาว่า สายวิชาการมีโอกาสให้คุณมากมายครับ2ปีขึ้นบัญชีไว้เนี่ยยังไงรับ100บวกแน่นอนแต่ที่ผมพยายามพูดไงราชการรับ100บวกไม่ใช่ที่รับเยอะก็คือนักศึกษามวลชนไงเห็นไหมกลายเป็น ปิดบัญชีปิดรอบที่แล้ว105คนหมดเลย ผมจึงบอกว่า100กว่าคนก็หมดแน่นอน นักประชาพันธ์ล่ะ 50-60 คนสำหรับผมจากสถิติมีลุ้นครับราชการตามสถิติประมาณ30นักทรัพย์ประมาณ30กว่า40นักนิติกร เป็นปีแรกที่เปิดผมไม่แม่นแต่รับ2ก็เชื่อว่าอาจจะมีถึง3ถึง4แต่คนอื่นใช้บัญชีล่ะก็มีลุ้นครับวิชาการคอมครั้งที่แล้วใช้ไปโหเยอะนะ5คนเลยนะแล้วผมเห็นบนบัญชีเลย20คนเลยเพราะที่อื่นใช้ด้วย วิชาการคอมมาแน่นอนครับผมเห็นไหม จงมองให้ออกครับว่าตำแหน่งเราสมัครอะไรได้แต่ถ้าสมัครได้ทุกวุฒิล่ะลองดูตำแหน่งที่มันรับเยอะและเราทำได้ไหมเตรียมตัวสิคุณไปได้และแน่นอนมันเติบโตได้ไหมครับผมจึงกล้าพูดไงว่าให้มองนักศึกษามวลชนไว้ฝึกเสียงด้วยนะเพราะรอบนี้ฝึกเสียงด้วยแต่ถ้าคุณเสียงไม่ได้เลยนักวิชาการเขียนผ่านให้ดีอะไรให้ดีผมเขียนไปแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะย่อยให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ที่ผมเอาเนี่ยมาเล่าให้ฟังอ่ะผมอยากให้คุณเห็นอาจารย์เกียงโม้ดีกว่าไม่ได้โม้ครับมันคือข้อมูลจริงๆแล้วผมเอาข้อมูลทั้งเรื่องเกษียณทั้งเรื่องคนสอบขึ้นมาเล่าให้ฟังมันจึงเป็นข้อมูลที่ครับมันรับเยอะจริงๆอยากคุณตามเต็มที่บางคนบอกว่าเรามีกอไม่ผ่านได้ทีไม่ได้หรอกเห็นไหมกรมประชาสัมพันธ์ทำได้จริงถ้าคุณเชื่อผมและเริ่มทำและคุณชอบงานคุณคุณจะหาเงินหาทองหาความมั่นคงดูแลครอบครัวได้จริงมันคือความภาคภูมิใจที่ช่วยคนถึงฝั่งครับผมเองไม่เก่งนะ10 กว่าปีกว่าสอบได้ผมจึงมีข้อมูลเยอะและอยากส่งต่อนะครับ และสายทั่วไปที่ผมพยายามวิงวอนและบอกก็คือว่าง100บวกจริงๆครับในช่างไฟฟ้าเพราะเกษียณปีนี้เยอะเลยครับ รวมแล้วจะว่างเป็น100บวกครับธุรการตอนนี้ก็ยังว่างอยู่เราใช้บัญชีกพร่วมก็จริงแต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็หมดและมีโอกาสต้องเปิดอีกปีหน้าจริงๆนะครับและในทุกสายนะครับมีโอกาสเติบโตขอแค่คุณชอบงานชอบบริบทนั้นโอกาสมาคุณก็จะคว้าได้ครับขอให้ได้มาทำงานด้วยกันนะครับผม อย่างที่ผมพูดครับรับราชการเป้าหมายแน่นอนที่ผมพยายามบอกครับอันดับหนึ่งก็ต้องรับราชการเมื่อรับราชการแล้วต้องย้ายกลับบ้าน เติบโตขึ้นเป็นผอ.เป็นท่านเขตเป็นรองเป็นอธิบดี และสำคัญได้ดูแลครอบครัวได้ทำงานที่ตัวเองรักได้ทำงานที่ชอบและสุดท้ายครับเมื่อครบเกณฑ์ครบ25 ปีอายุเท่าไหร่ก็เกษียณได้ ทำงาน 10 ปี อายุตัว 50 ก็เกษียณด้วยอายุ อาชราได้ หรือทำงานครบ 60 ปีก็เกษียณได้อย่างตั้งใจและได้บำนาญไม่โดนเรื่องทุจริตไม่โดนอะไรอย่างที่ผมพูดเนอะที่ผมพยายามพูดครับเพราะเป้าหมายเราคืออย่างนั้นจงวางแผนให้ดีจงใช้ชีวิตอย่างดีและคุณจะได้ ทำอย่างที่ตั้งใจแน่นอนนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เป็นไงบ้างครับพอเข้าใจภาพรวมผมบอกเนะนั่นแหละครับคือที่ผมบอกเลยว่าเป็นข้อมูลผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับผมเป็นคนเก็บข้อมูลมาแล้วผมเข้าใจบริบทแล้วผมอยากให้ทุกคนลองอ่านดูแล้วเข้าใจรับรองว่าถ้าเราศึกษามากข้อสอบอะไรมาเราก็ไม่พลาดแต่เราเตรียมตัวน้อยล่ะมันก็ยากขึ้นเหมือนที่ผมพูดนะชอบพูดเรื่องกพทุกวันนี้ยากขึ้นไหมยากขึ้นมากครับแต่บางคนมาบอกง่ายขึ้นแต่คุณเตรียมตัวดีขึ้นไงยังไงเดี๋ยววันที่9ตุลาขอให้ได้ผลแล้วก็ได้มาทำงานได้มีกพก็ได้ลุยสอบภาคขอต่อไป แต่ในส่วนของสอบภาคขอกรมประชาสัมพันธ์ที่ผมอธิบายไปแล้วพอเข้าใจนะครับที่ผมเอาเรื่องราวของท่านผอ.หลายๆคนมาเพื่อเห็นจนถึงบอกไงว่าตำแหน่งวิชาการว่างแน่นอนทั่วไปก็ว่างแน่นอนและโอกาสเติบโต12 ปี 10 ปีเป็นผอ.ก็มีให้เห็นมากมาย แต่มันต้องแข่งขันมากครับถ้าคุณต้องเก่งจริงอะแต่ถ้างานคุณมีอะผมเคยมีตัวอย่างดีไหมครับบางคน10 ปี 8 ปีครบเกณฑ์ปั๊บขึ้นได้เลย เขาเส้นเหรอ มันคือคุณดูผลงานเขาจริงมันคือผลงานจริงครับคนเราชอบบอกว่าราชการเส้นสายผมอยากจะบอกเลยที่ผมเห็นนักเรียนผมเอ่ยอะไรเอ่ยเห็นไหมครับ ทุกคนน่ะเอกชนเก่งจะตายแต่ไม่เห็นได้บรรจุเลยเอกชนเส้นสายเอกชนเส้นสายมากกว่าอีกครับถ้าไม่ใช่ลูกคุณไม่ได้บรรจุหรอกแต่ราชการเห็นไหมครับแค่คุณมีกพคุณเตรียมตัวดีคุณบรรจุได้มากมายผมจึงกล้าพูดไงว่า ไม่มีอะไรเหมาะกับทุกคนมันอยู่ที่เราชอบสิ่งนั้นแต่ผมอยากบอกว่าราชการอย่าว่าเรื่องเส้นสายเลยเพราะถ้าคุณเข้าใจไม่มีเส้นสายครับคุณเติบโตได้คุณขึ้นได้หมดและยิ่งถ้าคุณมีงานชัดเจนคุณก็เติบโตคุณได้แต่ที่ผมพยายามบอกไงครับแต่ถ้าคุณอคติว่าราชการมีแต่เส้นสายครับแล้วคุณจะมาทำไมล่ะแต่ผมอยากบอกเลยจงเชื่อในความพยายามครับผมมีเส้นสายที่ไหนล่ะก็มีแต่ความพยายามนี่แหละผมเชื่อในความพยายามผมเชื่อในการทำงานของผมและผมเชื่อว่างานผมจะคุ้มครองผมและต่อยอดผมผมไม่ต้องการอะไรอยู่แล้วเพราะผมทุกวันนี้กินง่ายอยู่ง่ายที่ผมบอกไงผมแค่อยากส่งแรงบันดาลใจให้คนให้เข้าใจว่าที่ผมทำที่ผมส่งต่ออ๋อมันไปได้เนี่ยและพอถึงเวลาคุณจะมั่นคงและอย่าลืมนะครับเมื่อคุณได้แล้วอย่าลืมตอบแทนบุญคุณองค์กรที่คุณรักองค์กรที่ให้บุญคุณคุณและคุณจะเติบโตแน่นอนและอย่าลืมพ่อแม่ ที่ดูแลคุณมาปู่ย่าตายายที่ส่งให้คุณมาเขามีความฝันก็อยากให้คุณประสบความสำเร็จแหละครับและเมื่อคุณได้แล้วอย่าลืมแบ่งความสำเร็จในส่วนของให้ความรู้คนอื่นให้แนวทางนั่นแหละครับคือความภูมิใจของผมคือการทำคอนเทนต์คือการทำโซเชียลที่ผมพยายามส่งต่อนะครับรับรองงานนั้นจะทำให้คุณเติบโตดีงามแน่นอนและอย่างที่ผมบอกงานใดไม่มีงานใดเลยที่ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์เราจึงต้องทำการประชาสัมพันธ์และเมื่อการประชาสัมพันธ์ดีๆอย่าลืม กรมประชาสัมพันธ์มาทำงานกันนะครับรับรองมีโอกาสเติบโตจริงๆครับขอบคุณที่รับชมครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับและพบใหม่ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ